อันดับ
อันเดอร์กูบอกเป๊มันเข้ามาหาเบื่อนะ
ลงมันดิหามจริง อ่าอ่าสมองจะหมดแล้วแหละ
อ๋อความวางแล้วเพื่อน เออมีไผ่เขามีดอ่ะ
เออ แปลกเว้ย
อ๋อเหมือนน้ำส้มสายชูนี่เก็บหมดด้วยว่ะ
สุดมดไอ้เหี้ย ยิงแผนหานี่ยังบ่โดน
โอ้ผมทาแล้วเอา เอ ดี พี ขึ้นมา
อายุ มิด ตายแล้วมันเจ๊กะ
ตาย
ตายซะแล้วมาตายแล้วเหรอ โอ้นี่นี่นี่
เดี๋ยวตอน
มาชัดๆเลยเพราะงฟังมัน
shorts shorts shorts
อ่ามันบัดตาย เอาแล้วเปลี่ยนแล้ว เคโทษ
แชร์แชร์
โอ้
เอ้ย
ที่เสร็จอีกบอก เนี่ยตัวแบบมันนี่แมเนจเมนต์เลยอ่ะไม่ได้มันก็เข้าเอเรื่อยๆฮะ
เอเมนเอเมน
บีมันเข้ามันได้นะเนี่ยมันพยายามเข้าบีมาหลายรอบแล้ว
ทูเอเมน แอนฟีดวัน คอนแทค โหลด
ตัวอยู่ไหนวะ
โอ้ฮัลโหลฮัลโหลเออเปมใบล้อมยิงไอ้เหี้ยเงี้ยไปก่อนแต่
เพื่อ
เอาอยู่หนึ่งต่อห้าเอาอยู่หนึ่งต่อห้า
Nice.
มาละ
ตาย
เฮ้ย
ตึกก็
โอ้รถบัตันกูอะ กูบัดล้อแล้ว
ทิมตัวหนึ่งว่ะ
ลงเลย
วินโดว์ต้องไปเฮียนไปละ
กูบ้าคลั่ง ยิงไปเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เยอะโดนหัวอังกฤษเอากัน
เฮ้ยยิงหัวหกสิบหกเลยว่ะ